KrungsriPlearn เพลินเรื่องเงินเรื่องง่าย ฟังได้เพลินเพลิน เรื่องเงินย่อยง่าย เข้าใจได้ แบบเพลินเพลิน
สวัสดีครับ ผมแบมปีติพัฒน์คูตระกูล และคุณกำลังฟังเรื่องเงินย่อยง่าย podcast ที่จะย่อยเรื่องเงินเป็นเรื่องง่าย ให้คุณฟังได้แบบเพลินๆ และวันนี้เราอยู่กับคุณพัสนีอุดมพาณิชย์หรือพี่หนุ่ยครับ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารฝ่ายบริหารผลิตภัณฑ์การลงทุน ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน สวัสดีครับพี่หนุ่ยครับ
สวัสดีค่ะคุณแบม สวัสดีค่ะผู้ฟังทุกท่าน
และสำหรับ topic ใน part นี้ครับคือการรู้จักการจัดพอร์ต และเลือกความหลากหลายในการลงทุนครับงั้นต้องถามพี่หนุ่ยก่อนเลยครับถึงคำว่าจัดพอร์ตอะไรคือการจัดพอร์ตฮะ
ถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือเราเลือกลงทุนหลายๆอย่างพร้อมๆกัน เช่นฝากเงินซื้อหุ้นกู้ลงทุนในหุ้นและซื้อทองเนี่ยเรียกว่าจัดพอร์ตละ
อือฮึแล้วทำไมเราถึงต้องจัดพอร์ตให้หลากหลายเข้าไว้อะครับ
ต้องบอกก่อนว่าเป้าหมายหลักของการจัดพอร์ตหรือการกระจายความเสี่ยงเนี่ยนะคะก็คือการลดความเสี่ยงของการลงทุน
ครับ
ถ้าเราลงทุนในหุ้นอย่างเดียว หุ้นขึ้น 10% เราได้ไหม
ได้
เคยได้ยินหุ้นลบ 40% ไหม
เคยครับ
ถ้าเราลงทุนแต่หุ้นเป็นยังไงคะเวลาตลาดไม่ดี
โอ้โหเจ๊งถ้าใช้คำนี้ได้ไหม
ก็เจ๊งเนาะนึกถึงปี
ครับ
2008 ที่เป็น Hamburger Crisis ได้ไหมหุ้นลงไป
ครับ
40% อ่ะใครถือแต่หุ้นทำยังไงตายแต่ถ้าในปีนั้นเราฝากเงินก็อาจจะยังได้ผลตอบแทน
อือหือ
1% โอปะ
โอ้ครับ
ใช่ไหมคะ
โอ้กว่า -40แน่นอน
การ แน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแบ่งครึ่งๆเราก็อาจจะได้ผลตอบแทนติดลบแค่ 20% นี่คือ concept ของการจัดพอร์ต
<laughs>
เท่านั้นเองคือการลดความเสี่ยง
งั้นนี่แหละคือเหตุผลที่อยากจะให้คุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะไปฟังใน part อื่นๆด้วยรวมถึง part แรกที่พี่หนุ่ยได้พูดไว้แล้วว่าต้องรู้จักตัวเองไง
ถูก
ก็จะเลยจะได้รู้ว่าจัดพอร์ตหรือว่าสัดส่วนการจัดพอร์ตจะเป็นยังไง ซึ่งมาจากการที่เรารู้จักตัวเองนี่แหละใช่ไหมครับพี่หนุ่ย
ถูกต้องค่ะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าต้องเข้าใจก่อนว่าการจัดพอร์ตไม่ได้ทำให้ผลตอบแทนเราดีที่สุด
อืม
อย่างเมื่อกี้นี้ถ้าเป็นในทางกลับกันเมื่อกี้บอกลบหุ้นลบแต่ถ้าเกิดหุ้นขึ้น 10% เราลงทุนในหุ้นแค่ครึ่งเดียวเราได้แค่5อย่ามากรีดร้อง
ครับ เราจะบอกว่าน่าจะลงทุนในหุ้นเยอะกว่านี้เนาะ
ถูกต้องค่ะรู้อะไรไม่สู้รู้งี้ใช่ไหมคะแล้วก็ชอบพูดรู้งี้แต่ต้องยึดมั่นว่าการจัดพอร์ตคือการลดความเสี่ยงการกระจายความเสี่ยงและสามารถที่จะทำให้เราสร้างผลตอบแทนที่ดีไม่ได้ดีที่สุดตลอดเวลาเนาะดีสม่ำเสมอตลอดเวลาต่างหาก
ครับผม ดีเลยครับงั้นคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ตอนนี้ได้รับประโยชน์แน่นอนเพราะว่าเรากำลังจะถามถึงวิธีบริหารความเสี่ยงแบบมืออาชีพเลยงั้นอยากจะถามพี่หนุ่ยครับถึงเทคนิควิธีบริหารความเสี่ยงแบบมืออาชีพของกรุงศรีคืออะไรครับ
คือที่ธนาคารของเรานะคะเราเป็นตัวแทนจำหน่ายกองทุน ตอนนี้เราก็มี9บลจ.แล้วเนาะ
ครับ
มีกว่า200กองทุนสิ่งที่เป็นปัจจัยหลักในการที่เราเลือกกองทุนเข้ามาก็คือ 1 เราต้องเลือกให้ครบทุกประเภท คำว่าประเภทในที่นี้ก็คือว่ามีทั้งเสี่ยงต่ำเสี่ยงกลางเสี่ยงสูงเสี่ยงสูงมากเพื่อให้ลูกค้าเอามาจับรวมกันให้เป็น portfolio หรือว่าจัดพอร์ตให้ได้นั่นเองโดยที่เราก็จะดูว่าไอ้พอร์ตที่ว่าเนี่ยแต่ละลูกค้าก็มีความสามารถในการรับความเสี่ยงได้ต่างกันถูกไหมคะเราก็จะมีคำแนะนำให้กับลูกค้าเสี่ยงต่ำรับได้แค่นี้เราจัดให้แบบนี้มี
ครับ อือฮึ
A B C เสี่ยงกลางมี A B C D E เป็นต้นนะคะอันนี้คือสิ่งที่มืออาชีพแบบเรานำเสนอให้กับทางลูกค้าได้ค่ะ
อือฮึ
อย่าใส่ ไข่ ไว้ในตะกร้าเดียว
ครับ
นี่คือคำแนะนำ
นะฮะ
จากเรา
หกล้มหนึ่งทีรู้เรื่องเลย
ค่ะแตกหมดเลย
<laughs> แตกหมดเลยใช่แล้วนะโอ้โหคนฟังตอนนี้รู้สึกเอาละอยากเปิดพอร์ตและฟังจากมืออาชีพของกรุงศรีขนาดนี้นะครับถ้าอยากจะเปิดพอร์ตหรือว่าซื้อกองทุน
ใช่ค่ะ
มีอะไรจะฝากไหมครับสำหรับคนที่ฟังอยู่ครับ
ก็ที่กรุงศรีเนี่ยสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นไว้อยู่ตลอดเวลาก็คือว่าเราต้องการทำให้เรื่องเงินเป็นเรื่องง่ายสำหรับลูกค้าเนาะเดี๋ยวนี้การเปิดกองทุนเนี่ยทำง่ายมาก ที่ปลายนิ้วเข้าไปที่ KMA หรือกรุงศรี Mobile Application นะคะเปิดบัญชีซื้อขายสับเปลี่ยนลงทุนได้ทันทีตลอดเวลาถ้าอยากอยู่บนดิจิทัลแพลตฟอร์มเนาะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะศึกษาข้อมูลก่อนก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของกรุงศรี .com ก็ได้หรือถ้าชอบการบริการแบบถึงเนื้อถึงตัวจะสามารถแวะไปที่สาขาของธนาคารหรือโทรไปที่ 1572กด5เราก็มีมืออาชีพเป็นที่ปรึกษาการลงทุนให้กับลูกค้าของเราด้วยเหมือนกัน
ครับ ครบถ้วนมากๆเลยนะครับวันนี้เราได้รู้จักการจัดพอร์ตเลือกความหลากหลายในการลงทุนเพราะว่าเราได้เข้าใจแล้วว่าถึงแม้ว่าการจัดพอร์ตใช้ DCA เหมือนที่พี่หนุ่ยบอกเมื่อสักครู่นี้อาจจะไม่ได้ผลตอบแทนที่สูงที่สุดแต่ว่ามันเป็นการบริหารความเสี่ยงที่ดีที่สุดนั่นเองนะฮะก็จะเป็นการสร้างวินัยให้กับตัวเราเองในอีกด้านหนึ่งด้วยนั่นคือด้านการลงทุนนะครับแล้วก็รวมถึงการเปิดพอร์ตก็ง่ายนิดเดียวแค่ปลายนิ้วเหมือนที่พี่หนุ่ยบอกนะครับที่กรุงศรีเลยครับนี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับของการคุยกับพี่หนุ่ยคุณพัสนีอุดมพาณิชย์ครับสามารถติดตามประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเงินอื่นๆที่น่าสนใจได้ในตอนหน้าแล้วคุณจะรู้ว่าเรื่องเงินเรื่องง่ายฟังได้เพลินๆสวัสดีครับ